ยังอยู่ในเหรียญสิบบาทอยู่นะคะ ยังอยู่ในเหรียญสิบบาทหมุนเวียนอยู่ อันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทหมุนเวียนพศ อะไรเนี่ยพศ สี่สองอ้อค่ะนี่ค่ะ อันดับหนึ่งหนึ่งหนึ่งในห้ายังอยู่หนึ่งในห้าอยู่ ค่ะเหรียญสิบบาทสตังทอน สิบบาทสตังทอนพศสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญเหรียญสิบบาทสองห้าสี่สองยี่สิบบาทอ่ะป้านาทวนทวนราคารับซื้อของแต่ละพศดีกว่าเนาะเพราะหลายท่านถามถามบ่อยมากป้านาก็พยายาม ตอนนี้ป้านาพยายามทำคลิปชี้แจงเรื่องรับซื้อราคาดีกว่าอย่างอื่นไม่ข้อมูลน่ะไม่ค่อยมีใครอยากจะรู้หรอก นะคะป้านาก็จะพยายาม เอาที่ท่านอยากรู้แล้วกันราคารับซื้อง่ายๆเลยจบ เหรียญที่ราคารับซื้อนะคะปัจจุบันทุกวันนี้นะคะอาจจะขึ้น มีขึ้นมีลงนะคะตามกระแส เหรียญเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อยี่สิบบาทเริ่มต้นเลยนะคะเหรียญผ่านใช้เหรียญหมุนเวียนนะคะปีสองห้าสามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งเหรียญผ่านใช้สตังทอนน่ะนะคะรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้สวยๆนะคะสามหนึ่งรับซื้อถึง หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าที่อยู่ในแผงนะคะ ยู เอ็น ซี แผงเขียวแผงฟ้ารับซื้อแผงละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะของป้านาถนะคะร้านอื่นท่านก็ต้องไปถามร้านอื่นนะคะเขาอาจจะรับซื้อแพงกว่าป้านาถนะคะท่านก็ได้ขายที่อื่นจะได้เงินเยอะกว่านะคะป้านาถ ไม่มีปัญหาป้านาถอยากให้ท่านได้มีเงินเยอะๆอยากได้เงินเยอะๆนะคะลองถามดูหลายๆร้าน ค่ะ สามหนึ่ง สูงสุดก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่วนสองห้าสี่หนึ่งนะคะสองห้าสี่หนึ่งสตังทอนนะคะเหรียญผ่านใช้อะค่ะ จำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะคะรับซื้อราคา หกสิบถึงแปดสิบ บาทสองเลทนะคะ ค่ะสองห้าสี่หนึ่ง หกสิบถึงแปดสิบ บาท สองห้าสี่สองที่อยู่ในมือเป็นหน้านี้นะคะสองห้าสี่สองเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สามจำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น เหรียญค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท อันดับต่อมานะคะสองห้าสามสี่ สองห้าสามสี่นี่เลย สิบบาทสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะสามสี่นะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น เหรียญ บาทสามสี่ และมีอีกสองพศที่พนักรับซื้อนะคะ สี่สามกับห้าสาม สิบบาทปีสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะสี่สามนะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้านหกหมื่นหกหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ ค่ะสองห้าสี่สาม รับซื้อเหรียญละสิบสามบาท ต่อมาสองห้าสามสี่นะคะอีกพศหนึ่ง โอ้ใส่ตลับมาสวยเลยเสียดายตลับ โอ้โหค่าตลับก็เป็นสิบบาทแล้วเนี่ยขาดทุนค่าตลับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอะคริลิกเนี่ยแพงถ้าเป็นพลาสติกแบบธรรมดาอย่างนี้ไม่แพง ตลับพลาสติกแบบนี้ธรรมดาไม่แพงอะคริลิกอันนี้อะคริลิกแพงค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าห้าสามค่ะอีกพศหนึ่งที่ป้านาถรับซื้อ สองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ เหรียญสตังค์ทอนนะคะ เนี่ยที่ป้านาถพูดตลอดเลยนะคะเหรียญสตังค์ทอนรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นดูเพียงพศจริงๆค่ะไม่ต้องดูตำหนิหัวกลับหัวขึ้นหัวลงหัวเอียงอะไรไม่ต้องนะคะดูเพียงพศพศผลิตแต่ละปีอะค่ะสี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ค่ะสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ห้าสามเหรียญหลักๆที่ไม่ได้รับซื้อนะคะก็ลองจดไว้นะคะทุกคนลองจดไว้ค่ะเพราะจะได้ไม่ ไม่เข้าใจผิดเพราะหลายคนที่มาขายให้ป้านาถนะคะมีคนเข้าใจผิดเยอะเรื่องเรื่องพศนะคะเป็นเหรียญเหรียญเขาเข้าใจว่าเป็นสตังค์ทอนทั้งหมดเลยป้านาถรับซื้อไม่ใช่นะคะดูพศค่ะต้องดูที่พศรับซื้อเฉพาะบางพศเท่านั้นนะคะป้านาถพูดชัดเจนที่สุดแล้วนะ รับซื้อเฉพาะบางพศเท่านั้นสิบบาทสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สิบบาทสี่หนึ่ง หกสิบถึงแปดสิบ สิบบาทสี่สอง ยี่สิบบาทสิบบาทสามสี่ ยี่สิบบาทสิบบาทสี่สาม สิบห้าบาทสิบบาทห้าสาม สิบห้าบาทค่ะ ราคาตามนี้เลย ที่ราคาที่ป้านาถรับซื้อราคาไม่สูงเนื่องจากว่าเป็นเหรียญสตังค์ทอนหมุนเวียนเหรียญที่ใช้ในอยู่ในระบบไม่ใช่เป็นเหรียญหายากนะคะเพียงแต่เขาผลิตน้อยกว่าปกติแค่นั้นเองแล้วแล้วหาหากัน ค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยจะเจอกันเท่าไหร่แต่ถ้าคนที่เขาเจอที่เขาอยู่ในระบบจริงๆอยู่ในระบบเหรียญจริงๆอ่ะเขาเจอเยอะนะคะมีหลายท่านเนี่ยอย่างที่ส่งมาขายป้านาถเนี่ยถ้าท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการเหรียญใช่ไหมคะท่านนานๆจะเจอเหรียญตังทอนแบบเป็นซื้อของแล้วได้ตังทอนรับตังทอนมา ท่านอาจจะคิดว่าอุ๊ยหายากจังเลยไม่มีหรอกเอ่อรับตังทอนมาไม่เคยเจออะไรเงี้ยท่านอาจจะหายากใช่แต่คนที่เขาหาง่ายคือเขาอยู่ในระบบที่ต้องใช้เหรียญวันหนึ่งเขาจะมีเหรียญผ่านมือ เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเหรียญ ค่ะ เยอะค่ะกลุ่มนี้เยอะนะคะเยอะเยอะมาก ค่ะป้านาถรับซื้อนี่ในราคาที่ที่คนขายเขาเอามาขายให้ป้านาถเขาพอใจนะคะและราคาที่ป้านาถก็ขายต่อได้ด้วยแต่ถ้าป้านาถรับซื้อสูงกว่านี้ป้านาถก็ขายต่อไม่ได้ ค่ะเพราะป้านาถเป็นแม่ค้าที่ซื้อมาขายไปจะต้องจะซื้อเฉพาะที่ขายได้เท่านั้นขายไม่ได้ป้านาถไม่ซื้ออย่างอย่างเนี่ยค่ะเหรียญห้าบาทปีเหรียญสิบบาทค่ะปีสองห้าห้าสามเนี่ยป้านาถรับซื้อสิบห้าบาทแต่ถ้าบางท่านอาจจะคิดว่า ถูกเกินสิบห้าบาทฉันไม่ขายให้เธอหรอกเธอซื้อถูกจังใช่ ค่ะสำหรับคนคนที่หายากๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการเหรียญเขาก็จะคิดอย่างนี้แต่ถ้าคนที่อยู่ที่เหรียญเขาคัดเองนะคะเขาคัดเองเขาได้ส่วนต่างห้าบาทเขาเป็นอะไรที่พอใจมากดีกว่าเข้าไปในระบบแล้วไปถูกหลอมค่ะเหรียญนี้ถ้าปล่อยเข้ากรมนะคะเอาไปแลกคืนที่กรมนะคะกรมเอาไปหลอมค่ะไปหลอมทำลายนะคะเอามาขายไปหน้าได้นะคะส่วนต่างห้าบาทค่ะเขาแลกมาหน้าเหรียญเขาแลกมาสิบบาทเขาก็ได้ส่วนต่างห้าบาทยิ่งถ้าถ้าเจอสี่หนึ่งใช่ไหมคะแลกมาสิบบาทเนี่ยมาขายได้แปดสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แล้ววันหนึ่งเขาเจอเป็นร้อยเหรียญนะคะทุกคน ที่ถ้าคนที่อยู่ในในวงการที่คัดแยกเหรียญจริงๆอ่ะวันหนึ่งนะเขาคัดได้สามารถได้ถึงร้อยเหรียญถ้าป้านารับซื้อในราคาที่สูงกว่านี้ป้านาก็ขายต่อไม่ได้นะคะป้านาก็คืออยู่ไม่ได้แหละ ก็ต้องเนี่ยค่ะป้านาก็ต้องมีช่องว่าง ช่องว่างให้ป้านาบ้างป้านารับซื้อเท่านี้ป้านาก็ขายต่อที่สูงกว่านี้นิดนึงนะคะเป็นช่องว่างเป็นกำไรให้ป้านาได้ดำเนินธุรกิจต่อนะคะทุกคนต้องเข้าใจนะขอบคุณที่รับชมค่ะ นะคะตามนี้ชัดเจนป้านาจะบอกราคาบอกเอ่อ รับอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ป้านาได้ชัดเจนที่สุดค่ะทุกคนชัดเจนจริงๆค่ะ ตอนต่อนี้นะป้านาจะพยายามทำคลิปบอกราคาชี้แจงราคาค่ะอย่างเงี้ยสี่สอง สี่สองรับซื้อยี่สิบบาทแค่นี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเอาแค่นี้พอนะคะ เอาแค่แบบสรุปกันสั้นๆง่ายๆสิบบาทปีสี่หนึ่งรับซื้อ หกสิบถึงแปดสิบ บาทเอาแค่นี้พอสั้นๆเนาะท่านจะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะติดตามมาได้นะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ